อะไรมันก็แค่ของซ้อมหลอกฉันนะสิพวกนายอ่ะ เฮ้ย อะไรอะ อะไร เฮ้ย สวัสดีครับพบกับผม กิวี่ ยี่สิบสี่ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมคำสาปสะพานเฮี้ยนถนนสู่ความรอดนี่เป็นเกมผีที่เพิ่งออกมาใหม่เลย น่าจะออกใหม่นั่นแหละเออผมเพิ่งเห็นเอ้ยไปลุยกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา คือช่วงนี้ผมหาเกมเล่นไม่ได้เลยครับ <laughs> ก็เลยไม่มีคลิปจะลงนะครับ อ่ะในในที่สุดเราก็หาเกมเล่นได้แล้ว อะไรเนี่ย cutscene เหรอ
怎么样，我的海报做的不错吧？
เป็นไงล่ะโปสเตอร์แจ่มสุดๆไปเลยใช่เปล่า
我也要加油了，
ฉันก็ต้องทำให้เต็มที่เหมือนกันนั่นแหละนะรุ่นน้องจะได้สัมผัสกับความหลอนที่แท้จริงของสะพานเฮี้ยนแห่งนี้ยังไงเล่า
一定要学弟妹饱餐体会这座城的恐怖。终于成功。
ในที่สุดการซ้อมก็เสร็จแล้วใช่ไหม โอ้โหภาพสวยซะด้วย นี่อะไรอะ ระวังแผนกำหนดการฝึกซ้อมที่สะพานตอน สิบนาฬิกาห้านาทียังเหลือห้านาทีรีบไปเตรียมตัวได้แล้วคนที่มาสายจะต้องเก็บกวาดสถานที่น่าจะบอกให้อะคนที่มาแล้วกรุณาอ่านข้อความทบทวนโอ้ไม่ปราณีเลยนะรุ่นพี่จนหยวนหน่อยหน้าเข้าใจแล้วจะไปเดี๋ยวนี้แหละ โอ้เร็วไปนิดหนึ่งอ่านไม่ทัน <laughs> แผน session หกสิบสองเหรอนี่คืออะไรอ่ะ ดูรายละเอียด โอ้โหยาวไปนะเนี่ยปึ๊บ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 ก็เป็นชื่อไปแล้วก็ขั้นตอนการทดสอบความกล้ามีดังนี้ หนึ่ง ผู้เข้าร่วมจะต้องนั่งบนเก้าอี้ตรงกลางสะพานและก็ปิดตาด้วยผ้าสีแดง สอง ผู้เข้าร่วมจะถอดผ้าสีแดงออกหลังจากที่ได้ยินเสียงกระดิ่ง จากนั้นเดินไปรอบๆทะเลสาบเป็นวงกลมและกลับไปที่จุดเริ่มต้น หมายเหตุ หมายเหตุเพื่อความปลอดภัยการทดสอบความกล้าในครั้งนี้จะไม่นำลำดับขั้นตอนโบราณในการนับขั้นบันไดและหันหลังกลับไปมองมาใช้ ก็คือตัดขั้นตอนหนึ่งไปเพื่อไม่ให้มันแบบอันตรายใช่ไหม แบบเดินบันไดแล้วก็ปิดตาอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ใช้โอเค
终于到这一天了，
เออในที่สุดวันนี้ก็มาถึงตื่นเต้นซะจริงๆเลยอ่ะ
好期待！
โอเค โอ้โหแล้วภาพสวยซะด้วย กดแท็บเพื่อเปิดหน้าจออุปกรณ์นี่เราเหรอ น่ารักนะเนี่ย มุ่งหน้าซ้อมการแสดงที่สะพานเฮี้ยน โอเค ไอ้นี่ภาพมันอาจจะเป็นฝ้านิดหน่อยนะครับก็คือผมปรับแสงในเกมให้มันสว่างขึ้น คุณผู้ชมจะได้ไม่มืดนี่ น่าจะไปทางนี้เนาะ ใช่ไหม น่าจะทางนี้แหละครับอ่าโอเคถูกต้อง โอ้บรรยากาศเงียบจังเลย กด F เพื่อซ่อนอะไรนะ เร็วเกินอ่านไม่ทันกด F เพื่อซ่อน มีซ่อนอีกแล้วเหรอ อุ้ยแต่ว่าการซ่อนก็คือเราแอบมองไม่ได้ด้วยอะ น่ากลัวนะเนี่ยคือแอบมองไม่ได้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าผีไปหรือยัง เอ้ยผีเผลออะไรเราไม่มี เกมนี้จะไปมีผีได้ยังไงก็แค่เด็กจัดกิจกรรมรับน้องก็แค่นั้นเองอ่ะ แล้วเรามาคนเดียวได้ยังไงเนี่ย เพื่อนๆไปไหนกันหมด น่าจะทางนี้นะ อะไรอะดู โอ้โหป้ายโปรโมท อุ๊ยใครอะ ตรวจสอบให้แน่ใจ โอมณีปะเทวมันเอาสวดแล้วเพื่อน <laughs> เฮ้ยโอ้โหตกใจหมดอืมสแตน <laughs> ทำเสมือนเลยเอาคุยกับเขาหน่อยดิ โอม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 นี่คือหลีเทียนเหมิง หลีเทียนหมิง เป็นไร
抱歉。
ว้า
啊，
เฮ้ย
学姐，你不要突然讲话了，我快吓死了。
อย่าย่องเงียบๆเข้ามาแบบนั้นสิเฮ้ยฉันนี่เสียวสันหลังวาบเลยอ่ะ
我
ฉันคิดว่าเธอเป็น
我还以为是那个呢。
ซะอีกอะเป็นอะไร
哪个？
ฉันเป็นอะไรเหรอ
哎呦，就那个嘛。
เออมันก็ อะไร
对了，学姐，你等一下走仪式，
เออเดี๋ยวพี่ซินเฉียวจะทำพิธีกันแล้วอ่ะ
要不要念个经保平安？
啊，
เออ
不用了，没关系，
โทษทีนะฉันไม่ถนัดอะไรแบบนั้นเลย
我没办法念。
哦，学姐不信这个，
ไม่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรอครับ
好吧，
เอองั้นก็ผมสวดคนเดียวก็ได้อะ
那我自己念。
เอาสวดต่อ
我这边啊都准备好了，
เออฉันรอวันนี้มาเป็นชาติเลยอ่ะ
到时候你别雷哦。
อย่าทำให้ฉันพังสิ
学长，我才怕你雷我嘞。
ไม่ต้องห่วงหรอกพี่หวนเย่า
靠！
บ้าเอ้ย ขอโทษนะครับคือบางทีผมอาจจะอ่านข้ามชื่อไปบ้างถ้าผมอ่านไม่ทัน เพราะว่าชื่อภาษาจีนอ่านยากยากอ่ะ โอ้โหคนที่สวยจัง สวยจังตัวเอง ตัวเองชื่อไรเหรอ ไม่คุยกับเราด้วยอ่ะ พวกนี้คุยได้ไหมเอาได้ เป็นไง
学姐，你刚刚应该没有听到什么不该听的吧？
ซินเฉียวได้ยินเสียงอะไรบ้างไหมอ่ะ ได้ยินอะไรไม่มี
没有。
ไม่มีนะ
真的没有？
เอาจริงเหรอ
好了啦，学长，
เฮ้ยพอได้แล้วหวนเย่า
你再问下去，本来不知道都要知道了。
คืนถามเซาซีจากที่ที่ไม่รู้ว่าจะต้องตอบอะไรเนี่ยอ่านไม่ทัน <laughs> ดูท่ายืนเธอนี่เป็นใช่ไหมฮะ
抱歉，又要委屈你了。
ขอโทษด้วยนะที่ทำให้ปลาอะอะไร
好了，别说这些，
ไม่ต้องพูดแล้วเดี๋ยวคนอื่นก็ได้ยินเข้าหรอก
等一下被听到。
เฮ้ยซุบซิบอะไร นินทาอะไรน่าสงสัยหืมพวกนาย
怎么了吗？
มีอะไรงั้นเหรอ
学姐，你来了，
เจ้าซินเฉียว
刚好五分钟，算得真准。
โหรุ่นพี่มาได้ตรงเวลาเป๊ะเลยนะ
你要是准备好的话，
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปนั่งเก้าอี้ได้เลยจะได้เริ่มซ้อมกันสักที
就先去椅子上坐着，准备开始预演。
อะไรเราโมโหอะไร เราให้เราไปนั่งเก้าอี้เหรอ ก็ได้อะนั่งเก้าอี้ก็นั่งเก้าอี้อะ อ่ะ
所以，
เอาละ
准备好了吗？
พร้อมหรือยังอะ
嗯。
อ่ะ ทำอะไร เอาผ้าปิดตาเหรอ อือหือ อุ้ย ทำไมเป็นต้องเป็นเราด้วยอ่ะ เอาปิดซะละ อุ้ย อ๋อ คือซ้อม
哎，学长，
เฮ้เตอร์เหวียน
我我还是觉得不太好。
ผมว่ามันดูไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะ
怎么了吗？
มันเป็นยังไงอ่ะ
哎，就这里感觉很阴啊！
บรรยากาศที่นี่มันอึดอัดคึกครึมชอบกลอ่ะ
我们在这里搞这些，会不会得罪这些好兄弟啊？
อาจจะมีผีสางก็ได้
可是，
แต่
可是，
不然换我来摇铃铛吧。
แต่ว่า เอางี้ฉันจะเป็นคนเคาะกริ่งเอง
谢谢学长，谢谢学长。
จะช่วยได้ ขอบคุณมากเลย
哇靠，学姐怎么都不怕啊？
แม่เจ้า ทำไมซินเฉียวไม่กลัวเลยอ่ะเจอสายแข็งเข้าแล้ว
太猛了吧！
安静，
เงียบหน่อยเริ่มคิวกันซ้อมได้แล้ว
开始了。
เอา อ๋อ พอได้ยินเสียงกระดิ่งก็เปิดผ้าปิดตาออก โอเค แล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ แค่เนี้ย เอ้า อะไร มองอะไรแล้ว
学姐，
เจ้าซินเฉียวเรายังซ้อมคิวอยู่นะตั้งใจหน่อยสิ
预演还在进行中，请你不要分心。要是回头了怎么办？
อย่าเผลอหันหน้าเป็นอันขาดเป็นห่วงฉันงั้นแหละขอบใจมากนะ
怎么，你担心我啊？
อ่ะ พูดไม่ออกเลย
放心，
ไม่เป็นไรหรอกนะใจเย็นสิ
我很熟流程的，跟你开个玩笑而已。
ฉันรู้ว่าต้องทำยังไงไม่มีปัญหาอยู่แล้วแค่หยอกเธอเล่นเอง
继续喽。
แล้วก็ให้เราเดินไปใช่ไหม โอเค เดินไป เดินก็ได้อะ อ่ะ ตืดึมตืดึมตืดึม อุ๊ย อ้าว โอ๊ยผีหลอก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอ้า ซินเฉียว มีบางอย่างเกิดขึ้น วิ่งหนีเร็ว โอเค โอเคเฮ้ยแบบนี้มันแปลกๆนะ เฮ้ย เอาจริงเหรออ้าวเฮ้ย เราต้องวิ่งไปไหนอะ ไปทางนี้เหรอ อ๋อไม่ใช่ <laughs> เห็นโกอยู่ตรงนี้เราก็นึกว่าให้เลี้ยวนี่ อะไรมันก็แค่ของซ้อมหลอกฉันนะสิพวกนายอ่ะ เฮ้ย อะไรอะ อะไร เฮ้ย อ้า อะอะ ตตายเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยว นึกว่า cutscene โถ่เอ้ยไอผมก็นึกว่าแบบ cutscene จะสอนหลบอะไรอย่างนี้ เอางี้เลยนะ เฮ้ย อันนี้คืออุ๊อุ๊ยังดิ้นอยู่เลยโหและเกมดันทำมาภาพสวยซะด้วย โอเค อ่ะ วิ่งหนีเหรอ แล้วจะให้หนีไปไหนเล่า หนีเข้านี่ปะ เออหนีไปทางนี้โถ่เอ้ย โอเคแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน อ๋อแต่ตู้นี่มีมมีรูให้มอง โอเค เฮ้ย มันเป็นหุ่นกระบอกเหรอ เฮ้ย ไม่มีไปชิว ลักษณะเสียงเหมือนหุ่นกระบอกเลยโอ้โหหุ่นกระบอกน่ากลัวนะ ผมกลัวมากเลยอะอะไรที่เป็นพวกหุ่นอะ หุ่นตุ๊กตาอะไรเงี้ยมันน่ากลัว ผมมีความหลังกับของพวกนี้นิดหน่อยครับเอาไว้เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังทีหลังก็แล้วกัน เฮ้ย ทำไมเดินมาทางนี้ อย่าเฝ้าดีไป เอา <sighs> โอเคไปแล้ว ออกไปได้แล้วมั้ง ยังอีกเหรอ เฮ้ย <laughs> โอ้โหแล้ววิ่งเร็วซะด้วยแม่คุณ กด ซี เพื่อหมอบได้โอเคโอ้โหขดตอนนี้หัวผมขนตั้งเลย <laughs> คือมันหลอนนะหุ่น แล้วแบบวิ่งอย่างไวเลยอะ โอเคเราไม่ไปทางนู้นเรารู้แล้ว เราไปทางนี้ก็ได้ <laughs> มันเป็นผีที่วิ่งเร็วมากเลยครับ โอ้โหแล้วดักหน้าเร็ว อย่างนี้เนียนไหม หลบแบบซึ่งหน้า <laughs> อ๋อเนียนอยู่เนียนอยู่โอเค อ๋อถ้าเราต้องรีบออกไป ถ้าเราวิ่งอะมันจะได้ยินปะ ได้ยิน มันได้ยินมันได้ยินมัน อ๋อไม่เห็น <laughs> ผมนึกว่าแบบมันจะกระชากเปิดตู้ได้ โอเค โอ้โห เฮ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วดีมันไม่เห็น เฮ้ย ไม่เอา ตู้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  ตู้โอ้และตู้นี้คือไม่มีที่มองด้วย แล้วเราจะรู้ได้ไงอะฟังเสียงเหรอ ก็ไม่มีเสียงอะไรนะ โอเคไม่มีเสียง คือเราวิ่งไม่ได้ด้วยครับวิ่งแล้วมันได้ยิน อ่าโอเคถูกทางแล้ว โอเคกลับกลับกลับเออ โอ้ยอะไรเล่าประตูปิดเองอีก เอาคัดซีน เฮ้ย อะไร
不可能啊！
เป็นไปไม่ได้ อันนี้คน
太奇怪了吧！
แบบนี้มันแปลกๆแล้ว อะ
对不起，
ได้โปรดโทษทีขอโทษได้โปรดฉันผิดเองอะ
学姐，
สินเฉียวสินเฉียวสินเฉียวใจเย็น
学姐，
哎，
นี่เกิดอะไรขึ้นอะ
怎么了？
不知道啊，
ฉันเองก็ไม่รู้อะ
没想到学姐反应会这么大。
ฉันเองก็ไม่คิดเลยว่าสินเฉียวเอ้ย
哈，你装干嘛那么逼真呢？
คุณพระทำไมต้องแต่งหน้าเสมือนผีขนาดนั้นเล่า
难怪学姐会被你吓到。
ไม่น่ารุ่นพี่ก็คือตัวกลัวแทบแย่ก็บอกไม่ใช่เองเหรอว่าแต่งแบบสมจริงอะ
哎，装逼真的是你，谁叫喜欢看逼真？学长你很难搞哎。
แล้วตอนนี้มาพูดแบบนี้ซะงั้นน่ะ
林恩，
ลินเอิญเหรอ
学姐，对不起啦，都是我的错。
ขอโทษฉันผิดเองอะ โอ้โหนี่คือซ้อมแต่งเป็นผี <laughs> และอืมและแต่งเหมือนซะด้วย โอเค
奇怪，大天跑去哪？
ว่าแต่เทียนหมิงไปไหนแล้วล่ะ
嗯，胆小鬼，不知道躲哪去了，快去找他吧。
เจ้าปอดแหกนั่นคงหนีไปมุดหัวอยู่ที่ไหนสักที่อะไปตามหาเถอะ และดูท่าเดินบิดก้นซะด้วย โอเค เราเจอเพื่อนก็ยังดีอะสินเฉียว
学姐，呃啊，没事了，
อ๋อ ไม่ต้องกลัวฉันอยู่นี่แล้ว
我跟上。
อะไรล่ะ เอาเดินไม่ได้ เมสเสจเข้าครับ เฮ้พวกคุณไปไหนกันหมดอะ คุณจะวิ่งไปไหนอะหาคุณไม่เจอเลย ฉันตอนนี้ฉันวิ่งอยู่ฉันรู้สึกเครื่องรางฉันตกงั้นก็ ทุกคนช่วยหาหน่อย เทียนหมิงนายกลับไปรอที่สำนักประชาสัมพันธ์ได้แล้ว เราจะกลับไปหานาย โอเค นัดรวมตัวครับ ค้นหาเครื่องรางของเทียนหมิง แล้วเพื่อนเดินไปไหนกันหมดแล้วอ่ะนี่อะไรอ่ะเออ ซีมิโก้โอ้มาตามหาแหวนเหรอ ทำไมนายมาข้ามเรื่องนี่ไม่ใช่ The Lord of the Ring นะ และเนี่ยเพื่อนมันเดินไปไหนกันหมดแล้วทิ้งให้เราเดินคนเดียวเนี่ย เฮ้ย โอเคเรากลับไปก่อนก็แล้วกันครับ มีเรื่องด่วนที่ต้องจัดการ เรื่องด่วนอะไร โอ้ต้องหาเครื่องรางก่อนเหรอ ใช่เวลาไหมเนี่ย แล้วให้เราหาคนเดียว จะบ้ากระมัง แล้วคือไม่มีเบาะสงเบาะแสเลย ต้องเดินงมหา อ๋อโอ้นี่เครื่องรางใช่ไหมเนี่ยโอ้ยบังเอิญเดินมาเจอพอดีเลย ขอดูรายละเอียดหน่อย ถึงแม้จะอาบน้ำและนอนก็ไม่เคยห่างกายเครื่องรางผ่านการดูแลอย่างดีพอมองดูแล้วมันก็เหมือนใหม่อยู่เลย โอเค ทีนี้ขากลับนี่แหละผมว่าโดน <laughs> ไอเกมแบบนี้มันไม่ให้เรากลับง่ายๆครับ ใช่ไหม ต้องโดนแล้วจังหวะนี้ผมเอาตัวห่างจอแป๊บ โอ้โหตกใจถุงดำ <laughs> ยี่อย่าเฮ้ยไม่ได้เรากลับง่ายๆเลยเหรอ ป๊บเป็นไปไม่ได้ <laughs> อาจงอาจารย์ไปไหนกันหมดเนี่ย ถามจริงตึกนี้เหรอ เฮ้ย อู้ตึก ตึกผี <laughs> ต้องวิ่งหนีในตึกอีกปะเนี่ย ไม่มีหรอกผีมันไม่น่าจะมาครับ เพราะว่าตึกพวกนี้ส่วนใหญ่เขาน่าจะเจิม เจิมหรือเปล่าไม่รู้อะ ผี ผีจีน อะไรเนี่ย ตั๋วคอนเสิร์ต อ๋อ อ๋อ อยู่นี่กันแล้ว แหมพวกนายหนีหางจุกตูดเลย เป็นไรเพื่อน ไหน ดูหน้าหน่อยสิ
学弟，
ขอดูรูหน้าหน่อย
学姐，
จินเสียว
这个是你的吧？
ว่าแต่นี่ใช่ของเธอหรือเปล่าอ่ะ
学姐，
เธอใจดีจังอ่ะ
你人也太好了吧！
ใจดีจังเลย
嗯，
นั่นอะไรน่ะ
学学长人也很好。
รุ่นพี่เองก็ใจดีเหมือนกันนะ <laughs> อะไรอ่ะ
哎，看你心情好很多了嘛。
ดูเหมือนว่าจะอารมณ์ดีขึ้นแล้วสินะ
好啦，不闹你了，差不多该开检讨会议喽。
เอาละงั้นแค่นี้ก่อนก็แล้วกันถึงเวลาประชุมแผนละ
嗯。哦，对了，学姐你要的资料都已经印好了，就放在那边。
อ๋อฉันพิมพ์เอกสารทุกฉบับตามที่รุ่นพี่ขอแล้วนะคะวางอยู่ตรงนั้น
哦，好，
อ๋อ ขอบใจมากเลย
我知道了，那我准备一下。
ที่เหลือเดี๋ยวฉันจะจัดการเอง อ่ะ โอ้โอ้อืม ประตูปิดเอง แล้วเตรียมประชุม โอ้ยแต่เธอคนนี้สวยจังอะ โห นี่นักเรียนจีนหน้าตาดีอย่างนี้ทุกคนเลยปะเนี่ย ฮะ อ๋อ เราต้องหาพวกนี้มาใส่ให้ตรงช่อง โอ้ย โอเค ยุ่งยากซะเหลือเกินอะ อันนี้สีดำน่าจะถูกแล้ว ถูกปะ เหลืออีกอันหนึ่งครับ อยู่ไหนไม่รู้ แป๊บหนึ่งนะ อ๋อ นู่นไง ขาดแผ่นเล็กๆ โอ้โห แล้วใครมันเอามาซ่อนตรงนี้เนี่ย หาตั้งนาน ซ่อนหลังกล่องผลผลไม้ <laughs> โอ้ย เอาเสร็จยัง ยังอีกเหรอ ไม่ถูกเหรอ อ่ะ อันนี้ก็น่าจะ อันนี้เหรอ โอ้ย กว่าจะถูก อ่ะ
我在想，
ไงต่อ อืม
等一下正式的时候，
ฉันว่านะ หน้างานจริงเพิ่มส่วนของการนับขั้นบันไดด้วยดีไหมแอ๋
要不要加入数楼梯？哈？
呃，
เอาจริงเหรอซินเฉียว
学姐，你认真？
เอาจริงอ่ะ
对啊。
เออ แน่นอน
不行，
ฉันว่าอย่าเลยดีกว่านะ
出事了谁负责？
ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้น
学校很勉强才同意我们办这女鬼桥。
เราโชคดีแค่ไหนแล้วที่มหาวิทยาลัยอนุญาตเนี่ย
你们不是一直想要赢文华吗？
ฉันนึกว่าเธออยากเอาชนะพวกวันนั่นพวกนั่น
不是这个问题。
ประเด็นไม่อยู่ตรงนั้นแล้วอะไรเล่า
要不然是什么问题？
好好好好，你们两个好了啦。
เอาหน้าเอาหน้าพอเถอะทั้งคู่อ่ะพอเลย
呃，
จินเฉียวเมื่อกี้หลินทำพี่เสียขวัญไปยกใหญ่เลยนะ
可是学姐，你刚刚不是被林恩吓到吗？
ตอนนี้กลับมาซ่าเหมือนเดิมแล้วเหรอฮะ
你怎么突然变得这么大胆？
嗯，是这样没错，
ใช่ มันหล่อสุดๆแต่ก็น่าตื่นเต้นดีไม่ใช่เหรอพวกเธอว่างั้นไหม
不过效果很好啊，对吧？
呃，可是不好吧？
คือผมว่ามันก็ดูไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะ
呃，对对对对啊。
ฉัน ฉันเห็นด้วยนะ ฮะ เพิ่งเจอผีเมื่อกี้เนี่ย
够刺激才够真实，
เราน่าจะมีลูกเล่นอย่างความระทึกขวัญเอาไว้ดึงดูดคนจริงหน่อยว่าไหม
够真实才够吸引人，对吧？
哦，对啊。
เออ ก็คงงั้นน่ะ
好，
งั้น
那我们等一下就这么办。
เรามาลองกันอีกสักตั้งดูไหม
等一下十二点准时加开直播，
เดี๋ยวเราจะ live stream กันอีกรอบตอนหลังเที่ยงคืนจะได้รู้ว่ามีคนดูเท่าไหร่อ่ะ
就知道宣传效果怎么样了。如果反应不够好，我就退出营队，
ถ้ากระแสตอบรับดีก็ยกให้พวกเธอจัดการเลยเฮ้ย
不干涉你们怎么做了。
ถ้ากระแสตอบรับไม่ดีให้พวกเธอจัดการ
好，大家呢
ทุกคนเห็นด้วยนะเอาตามนั้นเลย
都没有意见吧？
哎，等等，
นี่เดี๋ยวก่อนนะ
可是等一下的仪式谁要走啊？
ถ้ารุ่นพี่แล้วใครจะทำพิธีต่ออ่ะ
又是学姐吗？
เออ ใครจะทำต่อ
我提议文耀学长。
ฉันเสนอรุ่นพี่เวียนเหยิน
赞成。
赞成。
บวกหนึ่งบวกหนึ่ง
靠，为什么是我啊？
เฮ้ยทำไมต้องเป็นฉันเล่า
我我我也赞成。
ผมก็บวกหนึ่งด้วยอ่ะ
好，
งั้น
就这么决定了。
ตกลงตามนี้
等一下十一点五十分桥上集合。
เจอกันที่สะพานตอนยี่สิบสามนาฬิกาห้านาที
哎，学长，不要来急哦，加油！
พี่หวนเย่าไม่ต้องกลัวหรอกนะ พวกเราก็อยู่
文耀，
ใช่แล้วหวนเย่า
加油！
พวกเราเอาใจช่วยนายนะ
哎，阿全，你不是不怕吗？
เอ้ยเอาเหวียจะทำให้ฉันแบบนี้สิ นายไม่กลัวใช่ไหม
不然你替我走嘛，拜托了，拜托。
งั้นก็ทำหน้าที่นี้แทนฉันเลยสิฮะ
学姐，
เจ้าสินเฉียว
嗯，
อะไรอะ
等一下的直播可以麻烦你吗？
เดี๋ยวพี่ช่วยดูเรื่องระบบ stream ให้ก็แล้วกัน
阿全之前说他那边的摄影机好像故障了。
เตอร์เวียนบอกว่ากล้องเขาดูเหมือนจะมีปัญหา
好，
ได้สิ
那我要先回宿舍准备一下，
งั้นฉันกลับไปหอเตรียมให้เจอก็แล้วกันนะ
晚点见。
เตรียมให้พร้อมหรือเตรียมไม่เจออะไรแล้ว <laughs> อะไร มองอะไร เอาเอาให้เราบังคับเร็วอะโอเค โอ้โห ซับเร็วมากเลยนะครับ เร็วจริงๆอ่ะ อ่านประกอบเอาก็แล้วกันนะครับ ผมอาจจะอ่านเร็วอ่านไม่รู้เรื่อง หรืออ่านข้ามอ่านผิด อุ้ยตกใจ โอ้ย มีทุกที่เลยสแตน <laughs> เออ ก็คือถ้าอ่านผิดอ่านพลาดอ่านยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ คือมันเร็วจริงๆนะ อ่านประกอบเอาก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับ เกมนี้หลอนเอาเรื่องเลย <laughs> โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย